ชอบจริงๆเล่นน้ำเนี่ย แม่ แม่ให้กินน้ำไม่ใช่ให้เล่นน้ำลูก กินน้ำก่อนครับลูก อย่าเล่นน้ำ เอาเท้าจุ่มลงไปในน้ำมันไม่ดีนะคะ เห็นไหม เท้าก็เปียกเลย พี่มิ้ว มิ้วคะ มิ้วมองกล้องให้มามีหน่อย พี่มิ้ว จุกดุยจุกดุยจุกดุย โอ้โห ไอ กินอิ่มนอนหลับ อ้วน ไอ้อ้วนของแม่ <laughs> อ้าว